อาหารเมื่อเย็นสำหรับคุณลูกค้าครับข้าวโพดมังคุด แกนบัวแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับแล้วก็ใจบัวนะครับ คุณลูกค้าหิวนะครับ ตะเอ๋เอาลูกอ่ะ กินเลยกิน แหม ยิ้มอีกแล้ว ยิ้มทำไมกินไปสิ <laughs> กินไปกินไป ไม่มีใครแย่งหิวเลยมาช้าเลยหิวหนูหิว <laughs> มาเฮ้ยพี่นิ่มพี่นิ่มปอกข้าวโพดเอาแต่เม็ดออกให้เป็นไง เนื้ออร่อยไหม คุณลูกค้าครับมังคุดปอกเปลือกนะครับเงาะก็แกะข้าวโพดก็ฝานออกให้นะครับ แทะไปแทะมากลัวฟันหลุดครับนะดูครับ เจ็บเจ็บเจ็บ กินมะละกอมาลูก เฮ้ยอย่า ช่วยตัวถูชั่ว ให้เลือกกินครับ อันนี้พิธีพืชมงคลนะครับ แรกนาขวัญครับพระโคเสียงทายอันนี้นะครับ อันนี้ลิงเสียงทายนะครับ ลิงกินข้าวโพดนะครับพยากรณ์ทำนายว่า เกษตรกรปีนี้พืชผลจะอุดมสมบูรณ์น้ำจะไหลหลากนะครับ <laughs> นะครับ พระลิงเสียงทายกินเข้าไปอย่ามายิ้มทำไมอ่ะ แหมใครจะไปแย่งของพ่อ ยอดขมองอิ่ม <laughs> ครับเออครับครับ ครับ พระสุนเสียงทายนะครับวันนี้พระสุนเลือกกินข้าวโพดนะครับมีอาหาร พืชมงคลนะครับมีข้าวโพด ฝานครับเมล็ด มังคุดมีใจบัวแล้วก็มีข้าวโพดอ่อนนะครับ มีเงาะประมาณห้าชนิดนะครับ พระจ๋อนะครับ <laughs> พระจ๋อเลือกกินครับข้าวโพดแล้วก็กินมังคุดตอนนี้ พระสุนนะครับกำลังกิน มังคุดนะครับแสดงว่าปีนี้นะครับความเย็นฉ่ำอุดมสมบูรณ์นะครับ หมายถึงน้ำนะครับเพราะว่ามังคุดที่เป็น เป็นธาตุเย็นนะครับนะเป็นผลไม้ธาตุเย็นเป็นราชินีของผลไม้ แห่งความชุ่มเย็นนะครับปีนี้ฝนจะตกมากมายเป็นพิเศษนะครับน้ำป่าจะไหลหลากนะครับน้ำอาจจะท่วมกทมนะครับ <laughs> แล้วพระโคกินมังคุดนะครับอันนี้พระจ๋อนะครับกินมังคุดครับ มังคุด ครับ พระจ๋อเลือกกินมังคุดนะครับโอ้โหอย่างอร่อยอร่อย แถมมีการงกของครับยิ้มให้ตลอดเวลานะครับแสดงว่า ปีนี้คนไทยจะรักกันมากยิ่งขึ้นนะครับพระจ๋อยิ้มให้เห็นไหม ไอ้ข้างล่างนี้ไม่ใช่พืชมงคลนะครับ เป็นหำพระจ๋อนะครับ <laughs> หวงของกินครับดูแขนเป็นจ้ำๆเลยครับตาเด็กสมบูรณ์นะครับ <laughs> อุดมสมบูรณ์นะครับพยากรณ์ว่ากินข้าวโพดนี้เขาเรียกว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารนี้จะเก็บเกี่ยวได้ผลดี นะครับทำนายว่าอย่างนี้นะครับ โหนยายศรีนะครับเป็นผู้ทำนาย <laughs> คุณน่ะแขนเป็นจำม่ำจำม่ำอยู่แขนน่ะเอ้ย บางขี่โผลิงครับเนี่ยขี่โผลิง ครับ ดูหางครับค้ำคานไว้อย่างดีครับกันตกหล่นนะครับ แต่เมื่อวานยายสีเกือบตกศาลานะครับ <laughs> ไม่มีหางค้ำนะครับคานค้ำไว้ไม่งั้นตกลงมา <laughs> กินเข้าไปเลยกินเข้าไป จ้องแต่สิยิ้มให้กันเว้ยหัวไอ้พนนี่ไหม <laughs> นี่ ต้องให้คนนี้นี่คู่คู่อาฆาตเขา <laughs> นี่ต้องคนนี้ลูกสวบสวบละห้าร้อยลูก ยังไม่ได้ดิวกันเลยครับ <laughs> นี่เข้าใจไหมเนี่ยของเราของคนนี้นะจ๋อวิก นี่ถึงจะถูกต้อง กินเข้าไป อาหารมื้อเย็นกินให้อิ่มนะลูกนะ กลางคืนไม่เอามาให้นะครับจะมาดูตอนนอนเฉยๆว่าอยู่อย่างไรนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับที่รับชมรับฟังนะครับจ๋อ แรกนาขวัญนะครับพระจ๋อเสียงไทยกินข้าวโพดมังคุดนะครับย้ำอีกครั้งโหรทำนายว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ปีนี้น้ำจะดีฝนจะท่วมนะครับนะครับก็ตัวใครตัวมันนะครับใครอยู่กทม <laughs> สวัสดีครับ